สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง หมอนามาแนะนำค่ะ วันนี้มีอะไรเราไปดูกันค่ะ วันนี้หมอนาจะมาแนะนำวิธีทำน้ำคลอโรฟิลค่ะ จากใบยะนาง น้ำคลอโรฟิลเป็นน้ำสมุนไพรที่ได้จากพืชสีเขียวนะคะยะนางใช้ประมาณ 5-10 ใบ อาจจะเสริมด้วยใบเตยเพื่อปรุงกลิ่นของน้ำสมุนไพรให้หอม และก็สีเขียวน่าทานนะคะสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือน้ำสะอาดก็ใช้ประมาณสัก2แก้วนะคะ แล้วก็จะมีหม้อนะคะ ที่เราจะใช้เป็นภาชนะสำหรับขยำน้ำยะนาง และอีกอันหนึ่งก็คือเครื่องกรองนะคะบางใบนะคะ เมื่อใส่ใบเตยลงไปแล้วนะคะ เราก็เทน้ำลงไปนะคะไปล้างมือให้สะอาดนะคะ พอล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็ขยำนะคะ ก็ขยำใบยะนางเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ พอขยำนะคะ เราก็กรองใส่ขวด เราก็เอาใส่ในช่องฟรีซนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะดื่ม เราก็เอาน้ำยะนางเข้มข้นเนี้ยค่ะ มาผสมกับน้ำแล้วเรารู้สึกสบาย หากเราดื่มน้ำยะนางเป็นประจำก็จะทำให้สุขภาพของเราดี